คุณรู้หรือไม่ ทุกการซื้อของคุณ คือการให้กับอีกหลาย ๆ คน ทุกการซื้อ 1 ชิ้น คือการปัน 1 บาทเพื่อสังคมไทย คุณสามารถส่งต่อให้กับน้อง ๆ อีกหลายคน ได้เข้าถึงการศึกษาที่ดี ได้มีโอกาสที่ดี ได้พัฒนาทักษะของตัวเอง สนับสนุนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และช่วยอีกหลาย ๆ คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ต่อเนื่องมากกว่า 10 ปีที่ Smarthome ได้ริเริ่มโครงการนี้ ซื้อ 1 ชิ้น ปัน 1 บาท นักเรียนทุนกว่า 200 คน และอีกมากกว่า 500 โรงเรียน เครื่องใช้ไฟฟ้ากว่า 50,000 ชิ้นที่เราสนับสนุน ทั้งหมดนี้ล้วนทำให้ทั้งคนให้และคนรับมีรอยยิ้มที่กว้างขึ้น เพราะทุกการซื้อของคุณ จะไม่เพียงแต่คุณที่ได้รับ แต่ทุกคนก็ได้รับไปด้วย Smarthome ซื้อ 1 ชิ้น ปัน 1 บาท